โอ้โอปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอตอนยังยืนคงทน มันดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอแม่น้ำตาปี ยังไหล หลากมา เมื่อน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอโอปักใต้รู้มอกกีตอ โอโอปักใต้รู้มอกกีตอสุงากุนุงลาวสุมาตอดิกาโนกะเลละรู้มอกกีตอโดดาโนกะเลละรู้มอกกีตอ Masalah ning tugas saka bedoa nawaki jaka pa dah cukup makan besok nai pamotong pagi pate dah cukup makan dekat utai demo berselenggo.
Pemuda demo gido di mana?
มีทรัพย์กรุณาเชิญตัวได้ครับท่านชาตรีครับ ท่านสองหน้าที่นะครับท่านเป็น
หลายปีนะครับแล้วก็ ภารกิจบทบาทหน้าที่ ของทาง หน่วยเฉพาะกิจยะลาก็คือเข้ามาเสริมการปฏิบัติของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองให้ ภายในเมืองยะลาผมมีภารกิจเฉพาะในจังหวัดยะลานะครับ ทำอย่างไรให้พี่น้อง ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาได้ทำมาหากินทำอาชีพของเขาด้วยความสบายใจไม่ต้อง ระแวงระวังในเรื่องภัยจากผู้ก่อ เหตุรุนแรงต่างๆมานะครับ อาจจะมาใหม่แต่ผมก็ พกความตั้งใจไว้สูงว่า จะมาช่วยเหลือทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทาง ไม่ว่าจะเป็นของพี่ไพฑูรย์พี่โชตินะครับทางนายกเทศมนตรีทำอย่างไรสิ่งใดที่จะให้ทหาร ได้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทุ่มเท กำลังกายกำลังใจ พลังความคิดความสามารถหรือประสบการณ์เข้าช่วยกันแก้ไขปัญหาทหารมากเลยเสียสละความสุขส่วนตัว มาช่วยทางจังหวัดภาคใต้ผมขอกราบเรียนว่าการทำงานของผมนั้น ไม่ได้สละความสุขส่วนตัวมาผมถือว่ามันเป็นหน้าที่นะครับหน้าที่ของทหาร หน้าที่ของทหารในยามปกติ หรือในยามศึกสงครามเนี่ยเรามีหน้าที่ในการป้องกันประเทศ บทบาทหน้าที่ของทหารจะอยู่ที่แนวชายแดน นะครับเพื่อป้องกันอริราชศัตรู หรือกองกำลังต่างชาติแต่ในขณะที่ บ้านเมืองเรามีสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะไทยมาเลเซียไทยลาว ไทยพม่าไทยกัมพูชาซึ่งปัจจุบันเราไม่มีการสู้รบตรงนั้นกำลังทหาร จังหวัด ชายแดนภาคใต้ก็อย่างที่ผมเรียนไว้ อันนี้เรามาช่วยงานซึ่งความจริงในเรื่องภายในเนี่ยจะเป็นเรื่องของท่านผู้ว่า ของผู้บังคับการตำรวจของผู้บัญชาการตำรวจนะครับทหารเราว่างเว้นจากศึกสงครามเราก็เข้าไปช่วยครับมีส่วนร่วมรับใช้ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจทางหอการค้าสภาอุตสาหกรรม ที่วันที่ 15 นี่หอการค้าให้เกียรติผมไปร่วม พูดคุยพบปะกับจะนัดประชุมกันวันที่ 15 ผมก็จะเข้าไปร่วม สำหรับทหารเองนั้นตามที่ผมเรียนแล้วว่าเราเข้ามาช่วยหากมีเป็นยัง ไม่ถูกต้อง หรืออยากจะให้ปรับเปลี่ยนหรือจะให้เพิ่มเติมตรงไหนได้ กรุณาแจ้งนอกจากผมแล้วในพื้นที่ยะลาเนี่ยยังมี ผู้พันธนุตอีกคนนะครับผู้พันตู่เนี่ยผบ.หน่วยเฉพาะกิจยะลา 11 ซึ่งอยู่ในพื้นที่ อำเภอเมืองเลยตัวเมืองเลยนะครับ ในขั้นต้นผมก็ขอเรียน แนะนำตัวครับเพียงเท่านี้นะครับ ทหารทุกคนนะครับทหารทุกคนจะทำงานอย่างเต็มขีดความสามารถโดยไม่แต่ถือว่าเราทำตามหน้าที่เราจะทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
และท่านต่อ
นะครับ มีตำรวจตระเวนชายแดน มีศูนย์พิสูจน์หลักฐาน10จากหน่วยข้างเคียงบ้างนะครับจากบุคคลในพื้นที่บ้างนะโทรเข้ามา
ในหัวใจของทุกคนนะครับมีแต่ความมุ่งมั่นที่จะให้บ้านเมืองยะลาค่ำคืนนี้เนี่ย ที่บอกว่าเครียดผมอยู่ยะลามา5 ปี เมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่รถสามารถแล่นปื๊ดเข้าไปจอดได้ถึงริมเวทีเลยแข่งขันของพี่น้องทหารตำรวจแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำใจ ของชาวยะลาก็เหมือนที่คุณพึ่งเล่าให้ฟังนะครับว่าผมเองไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าการขอรับ รัฐบาลเนี่ยให้เราไปผูกพันอยู่กับเขตหนองแขม
10นะครับเหมาถึงสิ้นเดือนนะครับคุยกับ ผู้อำนวยการเขต